นาป้องแพทไม่ผิดสวยมีสิทธิ์เลือกเคยบอกให้พีเลิกแต่อีกฝ่ายไม่ยอมเลิกแถมกราบเช้ากราบเย็นลั่นให้ทำไงนาฟ ฉัฐนันท์ครับหลานสาวสุดแซ่บของแพท ณปภานั้นครับลั่นไม่ผิดสวยมีสิทธิ์เลือกได้เคยบอกพีรับไม่ได้ก็ให้เลิกแต่อีกฝ่ายไม่ยอมเลิกแถมกราบเช้ากราบเย็นให้ทำยังไงให้ผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังต้องรอดูพฤติกรรมอยากให้แพทเจอคนที่ดี support ได้ทุกเรื่องส่วนเบนซ์ เรซซิ่งสองบ้านนั้นยังไม่ได้คุยกันหลังจากที่แพท ณปภาตันตระกูลนะครับเจอกระแสดราม่าอย่างหนักกรณีพูดในไลฟ์สดเรื่องที่พีชานนท์แอบเช็คโทรศัพท์ว่าไม่ควรทำเพราะถ้าคนจะไปก็ไปอยู่ดีไม่ชอบให้ทำแบบนี้นอกจากนี้นั้นแพทยังยอมรับตรงๆว่าตนเองนั้นคุยกับคนอื่นแต่เป็นเพราะต้องการ keep connection งานนี้ทัวร์ก็ลงเจ้าตัวสนั่นว่าทำไมไม่ไว้หน้าพีแฟนหนุ่มคนปัจจุบันเลยล่าสุดนาฟ ฉัฐนันท์ เถาศิริพันธ์ครับหลานสาวคนสนิทก็ได้เปิดใจปกป้องแพท ณปภาครับถึงประเด็นนี้โดยยืนยันว่าแพทเคยบอกให้พีเลิกแล้วแต่อีกฝ่ายไม่ยอมเลิกเองกราบเช้ากราบเย็นก็ให้ทำยังไงล่ะหนูก็มองว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลคนคบกันไม่จำเป็นต้องไปก้าวก่ายการไปดูไลน์แฟนเราอาจจะมีอะไรคุยกันมากกว่าที่เขาจะรู้อาจเป็นไลน์ครอบครัวเป็นเรื่องที่เขาไม่ควรรู้หรือเรื่องงานเรื่องเงินที่ไม่ควรที่จะมาก้าวก่ายกันคือนาฟไม่เคยเช็คโทรศัพท์แฟนเลยนะแล้วแฟนก็ห้ามเช็คโทรศัพท์ด้วยวันนั้นนาฟก็อยู่ในไลน์ด้วยแล้วคนมาดราม่าว่านาฟว่าเฮ้ยทำไมพูดกับพี่เขยมึงกูซึ่งความจริงพีอายุน้อยกว่านาฟบ้านเรามีสไตล์แบบบ้านๆเราเป็นเด็กพระรามสามไม่ใช่คุณพีคะคุณพีขาคุณแพทขาอะไรอย่างนี้คือหนูมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรเอามาเป็นประเด็นเลยเรื่องมือถือก็เหมือนกันที่บอกว่าให้พีหนีไปคือพี่แพทบอกพีแล้วว่าเลิกเลยถ้ารับไม่ได้ก็คือเลิกเลยแต่เขาไม่ยอมไปเองผู้ชายกราบเช้ากราบเย็นให้ทำยังไงล่ะก็ไม่ได้ผิดที่พี่สาวเราเพราะพี่สาวเราสวยคนสวยก็มีสิทธิ์เลือกได้ซึ่งพี่สาวหนูก็คือไอดอลเลยเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอชมหนูไม่ให้รักหนูห่วงพี่หนูมากเขาเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กๆเรดก็เป็นลูกหลานหนูก็เข้าใจว่าเขาต้องรักลูกแต่ถ้าเป็นแฟนใครต้องมาแย่งความรักจากหนูหนูก็ห่วงพี่หนูนะหนูก็จะแอนตี้คือเหม็นความรักก็ประมาณนั้นเมื่อถามว่าต้องรอดูพฤติกรรมพีอีกนิดอยากให้แพทเจอคนที่ดี support ได้ทุกเรื่องซึ่งนาฟนั้นก็ได้กล่าวกับประเด็นนี้ว่าพีถือว่าผ่านหรือยังก็ต้องรอดูอีกนิดแพทก็ผ่านอะไรมาเยอะยิ่งกว่าแมวเก้าชีวิตก็อยากให้เขาเจอคนที่ดีดีในที่นี้ก็คือ support เขาได้ทุกเรื่องทุกเรื่องจริงๆพี่หนูเป็นคนดีก็ต้องเจอสิ่งดีๆก็ต้องดูกันไปอีกคือคนเราวัดกันไม่ได้ว่าปีสองปีแล้วผ่านนะคือมีอะไรมากกว่านั้นที่ต้องเรียนรู้และศึกษาพีก็อาจจะเด็กด้วยต้องรอดูว่าถ้าพีอายุมากกว่านี้จะเป็นยังไงเพราะพีเด็กกว่านาฟอีกนะแล้วพีไม่เที่ยวเลยตัดภาพมาที่นาฟคือเที่ยวกระจายพีเขานอนซึ่งมันเหมือนยังไม่ได้ใช้ชีวิตอะไรเลยไหมเราก็ไม่รู้นะเราก็ตัดสินเขาไม่ได้ก็ต้องรอดูเขาต่อไปแต่วันนี้ที่หนูโอเคกับเขาก็คือวันแรกที่เขาเข้ามายังไงกับที่บ้านตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปคือเขาก็ช่วยเลี้ยงเลสเขาก็เข้ากับเลสได้หนูก็ให้เขาสักประมาณ แปดสิ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหนูเจอใครที่ support พี่หนูได้และดีกว่าหนูก็จะหาให้พี่หนูเลยต่อประเด็นที่เกิดขึ้นแจ้งเรื่องของเบนซ์ เรซซิ่งหน่อยสองบ้านยังไม่ได้คุยกันลั่นแพททำถูกแล้วต้องเบนให้เกียรติตัวเองด้วยมีสิทธิ์เลือกนับกล่าวต่อว่าจริงๆแล้วจะไม่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อไหนเลยด้วยความที่บ้านเราสองบ้านยังไม่ได้คุยกันหมายถึงได้เจอกันแต่ยังไม่ได้คุยกันก็โดนดราม่าว่าอาจจะมีเรื่องพีด้วยว่าทำไมพี่แพททำแบบนั้นแบบนี้แต่เอาจริงๆพี่แพททำถูกแล้วเพราะเขาให้เกียรติทั้งคู่และเขาก็ให้เกียรติตัวเองด้วยเขามีสิทธิ์เลือกคือที่ยังไม่ตกลงให้สัมภาษณ์เป็นวันแรกที่เขาออกมาวันต่อๆไปพี่เบนซ์ก็ให้สัมภาษณ์ก็มีการคุยกันแล้วแต่ไม่ถึงเรื่องที่แบบต้องบอกเรสยังไงประมาณนั้นพี่เบนซ์เขาเจ็บคอเลยบอกว่ายังไม่ต้องมาเจอนะหายเจ็บคอก่อนแล้วค่อยมาเจอกันเมื่อถามต่อว่าแล้วที่มาที่ไปที่แพทร้องไห้กลางรายการน้ำนัดกล่าวว่าเรสโดนถามว่าคุณพ่อติดคุกเหรอวันนั้นหนูก็อยู่ในรถด้วยมีคนโทรมาหาพี่แพทแล้วบอกว่าลูกโดนพูดแบบนี้ที่โรงเรียนคือโรงเรียนก็ดีนะไม่ได้โรงเรียนถูกๆถ้าโรงเรียนแถวบ้านหนูก็พอเข้าใจได้แต่มันเป็นโรงเรียนที่แบบก็คือดีอะแต่คือดีมากที่หลานหนูนั้นเป็นเด็กสตรองมากๆพอถามหลานหนูก็บอกแล้วไงว่าป๊าป๊าไปบำบัดเพราะในวันนั้นที่เราไปรับเราก็บอกว่าป๊าป๊าไปบำบัดนะซึ่งเขาก็เด็กให้เขารู้แค่นี้พอแต่วันนั้นเขาก็ร้องไห้บนรถเราก็ร้องไห้ไปกับเขาด้วยเพราะเราอยู่ในเหตุการณ์ด้วยอีกวันพี่แพทก็ร้องไห้ในรายการนาฟ ฉัฐนันท์หลานสาวแพทกล่าว
หนูเจอใครที่ support พี่หนูได้และดีกว่าคือหนูหาให้พี่หนูเลย เรื่องมือถือที่จะมาบอกว่าให้พีหนีไปคือพี่แพทบอกพีแล้วว่าเลิกเลยถ้ารับไม่ได้คือเลิกเลย แต่เขาไม่ไปเองอ่ะผู้ชายกลับเช้ากลับเย็นเราให้ทำไงอ่ะ
กับกับ
แต่ว่าแต่ว่าแพทอาจจะบอกพี่ว่าอย่าเช็คโทรศัพท์อย่าอะไรคือปล่อยจอยกันได้ไหมคือในความรู้สึกเราอะแพทก็บอกพี่ตลอดว่าแพทไม่เคยเช็คโทรศัพท์เลยเพราะแพทไม่แพทไม่ชอบ feeling นั้น
อืม
คือคือต่อให้พีเช็คอะคนมันจะไปอะมันก็คือไปเว้ยมันไม่ได้มีผลอะไรเลยแพทบอกพีตลอดถูกป่ะเพราะนั้น
ใช่
คือการคบกันน่ะเราไม่จำเป็นจะต้องไปก้าวก่าย เพราะว่าในการที่เราไปดูไลน์แฟนเราอ่ะมันอาจจะมีอะไรที่แบบคุยกันมากกว่าที่เขาจะรู้อาจจะเป็นไลน์ครอบครัวที่คุยกันเป็นเรื่องที่เขาไม่ควรรู้หรืออาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรเรื่องการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ควรมาก้าวก่ายกันคือน้า
ปล่อยให้มันอยู่กันแบบจะได้ไม่ต้องเครียดด้วยเข้าใจไหมแม่จ๋าถ้าตะกร้าหนึ่งแม่กดทันกดก่อนเพราะตอนนี้ฮอตแปดสิบแล้วอีพ่อจะร้อยแล้ว
ไม่แต่ว่า เพราะถ้าไม่เช็คก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวมันก็เฟดออกไปพอพอเราไม่ไปเจอพอเราไม่คุยอย่างเงี้ย
ไม่แล้วแล้วถ้าวันหนึ่ง แล้วถ้า แล้วถ้าวันหนึ่งแม่เปลี่ยนใจไปทางนั้นจริงๆอ่ะถ้าเขาไม่หยุดไว้ก่อนเขาก็มานั่งเสียใจทีหลังอีก
ก็แสดงว่าเราไม่ใช่คู่กัน
ก็คือถ้าแม่จะเปลี่ยนใจไปทางอย่างอื่นนี้นะ
ก็ถือว่าเราไม่ใช่คู่กันไงเห็นไหม
มันก็ไม่ใช่สิเพราะถ้าคน
เธอเชื่อฉันเถอะคนมันเธอพูดพี่ๆช่วยกันหน่อยสิ เธอช่วยสิเธอโอบพ่อเนี่ยคือถ้าคนมันจะไปอะมันก็ไป
ได้ผมโอได้ผมโอให้ดู
เออโอดิโอดิพอดโอพ่อดิ
โอเอ
เออเอาเข้ามาโอดิเข้ามาโอเออเออเข้า
โอเอ
ไปซะไป
มาโอพ่อดิ